แทนที่เราจะอำนวยความสะดวกเหมือนกับที่อเมริกาเนี่ยนะครับ คือมาปุ๊บฉีดวัคซีนได้เลยเนี่ย เราตั้งกฎเกณฑ์ไว้เยอะมาก ที่อเมริกาเหรอครับ ไม่ต้องห่วงมาถึงประเทศเราแล้วฉีดฟรีเลยในสนามบิน อยากฝากรัฐบาลไทยนะครับ อยากให้นักท่องเที่ยวกลับมาต้องอำนวยความสะดวกเหมือนกับที่นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย รายงานจากอเมริกานะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สนามบินที่เรียกว่า Burbank Hollywood Airport ในนครลอสแอนเจลิสนะครับ เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับว่าที่สนามบินนะครับ ที่สนามบินเลยนะ เขาให้คุณมาฉีดวัคซีนได้ ไม่ต้องมี appointment ฟรี คือมาฉีดในสนามบินเลย ก็คือมาปุ๊บนะครับ เดินเข้ามาในห้องนี้นะครับ เดินเข้าไปก็ฉีดวัคซีนได้เลยนะครับ นี่คือความสะดวกของการฉีดวัคซีนที่อเมริกา ประเทศไทยกำลังจะเปิดเราอยากให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามา แต่แทนที่เราจะอำนวยความสะดวกเหมือนกับที่อเมริกาเนี่ยนะครับ คือมาปุ๊บฉีดวัคซีนได้เลยเนี่ย เราตั้งกฎเกณฑ์ไว้เยอะมาก เพื่อจะทำให้คนที่เขาอยากมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยต้องคิดหนักหน่อยหนึ่งต้องมี PCR test มาถึงต้องมาจองโรงแรม ต้องมา PCR test อีกทีหนึ่งต้องมาอย่างงู้นอย่างนี้ต้องซื้อประกันภัย ที่อเมริกาเหรอครับ ไม่ต้องห่วง มาถึงประเทศเราแล้วฉีดฟรีเลย ในสนามบิน อยากฝากรัฐบาลไทยนะครับ อยากให้นักท่องเที่ยวกลับมา ต้องอำนวยความสะดวกเหมือนกับที่นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย อยากให้เห็นนะครับ ว่าผมอยู่นิวยอร์กนะครับ ท่านรัฐบาลไทยครับ ต้องดูอันนี้ครับ COVID testing กลางถนนเลยครับ COVID testing PCR test
Yeah, PCR.
PCR test บนถนนเลยครับ and it's free.
Yeah, it's actually
It's free. It's free นะครับเพราะทำไมเพราะรัฐนิวยอร์กเนี่ยนะครับ ตามที่ทางคนนี้เขาบอกนะครับ เขาสนับสนุนให้ test กันฟรีบนถนนเลยครับ COVID testing PCR test นะครับ แล้วก็อะไร ขึ้นเครื่องบินได้เลย ขึ้นเครื่องบินได้เลย ดึงนักท่องเที่ยวไหมครับ Alright, brother.
Let's do this.
Okay, what I do here?
Okay, just and you're done.
You are the man. And นี่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะส่งกลับทางอีเมล 24 hours ไม่ต้องทำอะไรครับ สแกน กรอกเอกสาร test 24 ชั่วโมง ฟรี Amazing. Thank you very much. I'm very happy. Thank you. รัฐบาลไทยครับ Test PCR ฟรีบนถนนเลย ขอบคุณมากครับ